กูเอามันชัดเจนแน่นอนมันจะต้องอยู่ในกรอบ
เฮ้ย
ไปใช้ก็ไม่ได้หนีเที่ยวก็ไม่ได้กูบ่ยอม
มาเที่ยวมาเต้นเดี๋ยวลืมไรโลกไม่มีคิดดีๆดิลืมอะไรไหมอ่ะไม่ได้ลืม ลืมน้องชาติเปรต
ไอ้ลำเต้ย มึงจะสโลหาพ่อมึงเหรอ
อยากบอกหากว่าคอยหากเจ้าคงบอกมีโอกาสเบาในยามเศร้า
บักฮามึงเอ้ยเสียงคือเป็ดเซิงกันป้าป้า
พี่ดอกผักบุ้งควักมาบอกว่าถ้าพี่ได้แชมป์มาจากกรุงเทพพี่หนูจะยอมแต่งงานด้วย
ขนมปังอ่ะต้องทาไส้สังขยาแต่ถ้าเขาอยากกินการดาเขาต้องทาไส้ไหนล่ะ
กันดาไหน
มีอะไรจังไหนครับนี่งานเต็มตารางอยู่เนี่ยวันที่หนึ่งฟังเทศวันที่สองใส่ปุ๋ยยางวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่สามสิบเอ็ด ขโมยทุเรียน
โอ้ยยกหนุ่ยไอ้ไก่ไม่ได้
มันพันพื้นที่กูจะยกให้ไม่ได้
แต่ตันจอบตันเก่าเองตา
มันว่าให้พอเอากับมึง
ก็เขาอยากหาตังค์ช่วยพ่อให้มากกว่านี้ ขายผักบุ้งก็ได้วันไม่เท่าไร
สามเดือนถ้าไม่ดังนะว่าให้พวกลือนะไปอมขี้หมาแล้วมาพ่งใส่หน้าวัวได้เลย
แม่เดียวกันใช่ไหม
นี่มึงเก่งเหรอเยอะเยอะ
บางทีอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้
แล้วแขวนมาเยอะแยะไหมเนี่ยเต็มหมดแล้วเนี่ยพระนั่นน่ะ
พระยอดธง
เหรอ
วันก้อนนะความตายเม็ดทางรถเลยรถคนเดียว
ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้คนนั้นน่ะ
องค์นี้
อืม
อันนี้เป็นพระกันมา
กันหมาถาม ใช่ป่ะ
นี่เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาอยู่เนี่ย
เมียมึงรู้ไหมว่ามึงมีเมียน้อยกันนี่แล้ว
มันแค่แค่ราคานิดๆหน่อยๆ
อย่าให้กูรู้
นี่นะมึงต้องใส่เยอะๆผ้าน่ะมึงใส่เยอะๆไว้คุ้มกันมึง